เรามาดูส่วนผสมของสังขยาชาไทยกันนะคะ เราจะใช้วิปครีม น้ำกะทิ น้ำสำหรับต้มผงชาไทย เกลือ ผงชาไทย น้ำตาลทราย แป้งกวนไส้ และไข่ค่ะ เริ่มต้นให้เราต้มผงชาไทยก่อนนะคะ คนนิดหน่อยค่ะ สีและกลิ่นชาไทยจะได้ออกมาเยอะๆค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ปิดเตาเลยค่ะ ปล่อยให้เย็นนิดนึงค่ะ แล้วเราจะนำไปปั่นกัน ซึ่งต้มตาลอยากให้กลิ่นชาออกมาเยอะๆ เพราะเราใช้น้ำกะทิ ซึ่งจะกลบกลิ่นชาไทยไปเยอะเลยค่ะ เสร็จแล้วกรองในตะแกรงเลยนะคะ ซึ่งอาจจะมีเศษใบชาเล็กๆออกมาบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ช้อนกดเพื่อบีบน้ำออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราผสมน้ำตาลทราย เกลือ ไข่ และน้ำกะทิลงในอ่างผสมค่ะ ตีให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย ใส่วิปครีมลงไปค่ะ ใส่น้ำชาไทย ค่อยๆทยอยใส่แป้งกวนไส้นะคะ ตีให้แป้งละลายให้มากที่สุดค่ะ เสร็จแล้วกรองด้วยตะแกรง2รอบค่ะ นำไปตุ๋นเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนส่วนผสมเริ่มข้นขึ้น จนมีริ้วของตะกร้อค่ะ เมื่อข้นได้ที่แล้ว ก็ยกออกจากเตาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สังขยาชาไทยของเรา สีน่าทานมากเลยใช่ไหมคะ อร่อยด้วย ลองทำกันดูนะคะ